แต่งมาเป็นสไตล์ขับสี่เป็นสไตล์ออฟโรดที่เป็นแบบ American style นะเขาเรียกเนาะเป็นไงบ้างพี่ รถเบาขึ้นไหม
เราก็เห็นรอบมาไวมาก
สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ PUKA Off-Road นะครับเป็นสำนักแต่งรถยกสูงนะครับสไตล์แบบนี้เลยนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆนานาหลายคนนะครับประสบเจอปัญหาเวลาแต่งรถมาแบบนี้ รถอืดแน่นอนนะครับผมบางคนก็ไม่ได้อยากจะจูนรถอะไรมากมายเดี๋ยวเครื่องยนต์มีปัญหาโน่นนี่นั่นปุ๊บ แล้วทีนี้วันนี้ผมจะมี item หนึ่งที่จะเอามาให้พี่เขาลอง item นี้เลยนะครับผม เป็นตัวคันเร่งไฟฟ้า GT7 นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพี่เก่งเลยว่าแต่งรถแบบนี้แล้วมีปัญหารถอืดบ้างไหมนะครับ สวัสดีครับพี่เก่งครับผมขอถามก่อนว่าแต่งรถสไตล์นี้แล้วเนี่ยมันมีปัญหารถอืดบ้างไหมพี่
ก็ ต้นทันใจแล้วครับ
โอเคก็เอาเป็นว่าอืดเนาะพี่เนาะแต่งมาเป็นสไตล์ขับสี่เป็นสไตล์ออฟโรดที่เป็นแบบ American style นะเขาเรียกเนาะ
คันนี้ยกหน้า8หลัง6ครับ
หน้า8หลัง6ก็คือมันจะเสมอกันพอดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
แต่ยางสไตล์นี้ผมว่าน่าจะหนักพอควรเลยนะอันนี้ออฟ
ใช่ครับยาง38นิ้วครับออฟเซ็ตล้อออฟเซ็ต-44
38 นิ้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรถเดิมหรือว่าทำอะไรมากับเครื่องไหมครับ
เครื่องเดิมหมดเลยครับ
เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ไป ลองทดสอบดูว่าหลังจากใส่แล้วปัญหารอบต้นปัญหารถอืดอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งให้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่าครับเชิญขึ้นรถเลยพี่ จากสัมผัสคันเร่งครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
มันพุ่งขึ้นครับ
อืดเนี่ยหายไหมครับ
หายครับ
หายใช่ไหมทีนี้ผมจะเปิดโหมดอีกโหมดหนึ่งให้ดูตอนนี้เป็นโหมดที่AI อันนี้เป็นการขับขี่แบบออโต้ทีนี้ผมจะเปิดสปอร์ตเลยยกคันเร่งก่อน เป็นไงบ้างพี่ รถเบาขึ้นไหม
ใช่ครับรถเบาขึ้นครับ
รถเบาขึ้นเยอะไหมพี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เห็นนะครับเบาขึ้นเห็นรอบมาไวมาก
ก็เมื่อกี้เราก็ไปลองขับขี่มาแล้ว พี่เก่งก็ถือว่าประทับใจตรงนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็โอเคไหมพี่สำหรับรถยกสูงหนักๆอย่างนี้
โอเคเลยครับที่จะเดิมเห็น
โอเคสำหรับพี่ๆนะนะครับที่สนใจตัวคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ก็สามารถติดต่อที่ PUKA Off-Road ได้เลยนะครับผมที่นี่ก็เป็นสำนักแต่งรถยกสูงฝากร้านหน่อยพี่ว่าร้านอยู่ที่ไหนครับผม
PUKA Off-Road ครับอยู่ลำลูกกาคลอง8ยกสูงล้อแม็กยางกันชนเหล็กรอบคันเชิญมาที่นี่ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เก่งนะครับที่อนุเคราะห์ให้ผมเข้ามาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งเป็น item เด็ดของเรานะครับก็ให้ไปลองขับไปแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เก่งมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ